ขอปฏิเสธ
ครับ อ๋อ ได้ขออนุญาตถามเรื่องงานก่อนนะครับงานวันนี้ครับ
โอเคครับพร้อมนะครับ แป๊บนึง พร้อมแล้วบอกนะ ไปเริ่มครับ โอเคครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาชมแล้วก็น้องพีพีที่มาช่วยเปิดงาน แล้วก็เปิดพรีเซนเตอร์เป็น Peppermint Field X พีพีกฤษฏ์ลมหายใจที่มีคุณภาพนะคะ งานวันนี้ก็สดชื่นมาก แล้วก็ตอกย้ำเรื่องของลมหายใจที่มีคุณภาพของ Peppermint Field นะคะ ไม่ว่าเรื่องของคุณภาพผลิตภัณฑ์ หรือว่าคุณภาพในการผลิต หรือว่าการที่ลมหายใจที่มีคุณภาพเนี่ยทำให้คุณภาพของชีวิตของคนได้ดีขึ้นเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ฝากแคมเปญนี้แล้วก็ฝากน้องพีพีแล้วก็ Peppermint Field ไว้กับทุกคนด้วยนะคะ
พี่พีแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
พี่พีแล้วครับในฐานะพรีเซนเตอร์
ก็ที่จริงดีใจครับดีใจที่ทาง Peppermint Field นะครับผมได้แบบทุกคนเคยเห็นอยู่ประจำอะไรเงี้ยเคยใช้ยาดมประจำอะไรเงี้ยครับผมก็เหมือนกันก็คือลมหายใจที่ดีก็ต้องเริ่มต้นจากลมหายใจที่มีคุณภาพนี่แหละยังไงฝาก Peppermint Field ด้วยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวก็ฝากน้องพีพีต่อเนาะ
ทำไม
ได้ครับขอบคุณครับพี่มิ้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขออีกนิดนึงนะครับคุณมิมี่พูดถึงว่าทำไมต้องเป็นพีพีครับ
ทำไมล่ะพี่มีมี
อ้าวทำไมล่ะคะแล้วทำไมล่ะคะพี่พี
่ มันทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
โอเค โอเค อย่างที่เล่านะคะ ก็คือความจริงเราหาคนที่สามารถ represent brand DNA หรือ brand personality ของ Peppermint Field ได้ดีที่สุด ซึ่งถามว่า brand personality อันนั้นเนี่ยคืออะไรก็คือในเรื่องของความที่คนคนหนึ่งต้องเท่มาจากข้างใน สดใส สดชื่น มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็โมเมนต์ที่หอมเข้มเท่ fierce อันนี้ก็เป็นน้องพีพีเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าการที่เราได้เลือกพีพีมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Peppermint Field แล้วก็ในแคมเปญลมหายใจที่มีคุณภาพเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ
พี่พีฝากอีกรอบหนึ่ง
ครับผม ช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆช่วงนี้แบบว่าแบบ
ต้องดมยาดม
มัน summer อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแบบไปเที่ยวไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไงฝากแบบ Peppermint Field ด้วยเพราะว่าจริงๆแบบในวันที่ร้อนๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบลมหายใจของ Peppermint Field เข้าไปเนี่ยจะช่วยได้เยอะครับยังไงฝาก Peppermint Field ด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
insert ภาพร่วมกันนิดนึงนะครับ insert ภาพร่วมกันนิดนึงครับ
ได้ครับ
เก่งมาก
ตบมืออะไรอย่างนี้ได้นะครับ ได้ mini heart หน่อย
mini heart
ได้ครับโอเค ได้ โอเค